รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายณรงค์วิทย์ ตรีพงษ์รัตนกุล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่พริกเมืองยศพิทยานุกุล วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามที่หลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีแผนการดำเนินการนิเทศการศึกษา มีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษาระดับประถมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพครูเพื่อส่งเสริมครูพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่พริกเมืองยศพิทยานุกูล มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านแม่พริกเมืองยศพิทยานุกูล มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามที่หลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย กลยุทธ์การบริหารการจัดการเพื่อส่งเสริมครูพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านแม่พริกเมืองยศพิทยานุกูล 1. สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ 21 ส่งผลต่อวิถีชีวิตของคนในสังคม ระบบการศึกษาจึงจำเป็นต้องพัฒนาตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ด้วย เดิมการศึกษามุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะเพียงอ่านออกเขียนได้เท่านั้น แต่สำหรับในศตวรรษที่ 21 ต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการปฏิบัติและการสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อมกัน กล่าวคือ จะไม่เป็นเพียงผู้รับอีกต่อไป แต่ผู้เรียนต้องฝึกการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติและการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นโค้ชที่คอยออกแบบการเรียนรู้เพื่อช่วยผู้เรียนให้บรรลุผลได้ประการสำคัญคือ ครูในศตวรรษที่ 21 จะต้องไม่ตั้งตนเป็นผู้รู้ แต่ต้องแสวงหาความรู้ไปพร้อมๆกับผู้เรียน ด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ได้กำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาโดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง อย่างสอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 ถึง 2579 ที่มุ่งเน้นการประกันโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา และการศึกษาเพื่อการมีงานทำและสร้างรายได้ ภายใต้บริบทเศรษฐกิจและสังคมของประเทศและของโลก ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ หวังผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและทักษะการเรียนในศตวรรษที่ 21 3R 8C จากเหตุผลดังกล่าว ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่พริกเมืองยศพิทยานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 มีความต้องการในการขับเคลื่อนกระบวนการบริหารสถานศึกษา โดยใช้กลยุทธ์ PDCA 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 2.1 ศึกษาสภาพปัญหาปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์การบริหารจัดการเพื่อนำกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมครูพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านแม่พริกเมืองยศพิทยานุกูล 2.2 สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมครูพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านแม่พริกเมืองยศพิทยานุกูลที่เหมาะสม 2.3 ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมครูพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านแม่พริกเมืองยศพิทยานุกูลที่เหมาะสม 2.4 ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมครูพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านแม่พริกเมืองยศพิทยานุกูลที่เหมาะสม 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 3.1 เชิงปริมาณ ผู้เรียนในปีการศึกษา 2565 มีทักษะในศตวรรษที่ 21 สูงขึ้นร้อยละ 5 3.2 เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านแม่พริกเมืองยศพิทยานุกุล ได้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมครูพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3. มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม 4. มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล